เฮ้ยสิงโตมันนอนอยู่นั่นน่ะ โอ้เห็นไหมครับ อุ้ยเขานอนกอดกันเลยอะครับว้าว อะไรอะ อุ้ย
หนูแฮมสเตอร์
หนูแฮมสเตอร์ดูที่ดูที่ดูที่ จับจับแบมือแบมือ
แบมือรอสักพัก
จิ๊บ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 มันไต่มาม้ามาแล้วเพียร ให้เขากินมัมมัมว้ายไปแล้ว ไปแล้ววู้เขาบินแล้วครับ วู้
ลิ้นมันดำอ่ะ
มันลิ้นมันยาวนะพี่เฟียสเด้เด้ วู้ แครอท ว้าว
Sorry ass D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
นี่ใครคะเนี่ย นี่ใครคะเอาเฟียส เอาเฟียสมาม่ามาม่ามีน้องแล้วนะนี่ไงน้องสาวเรา เอาพ่อจะขี่เหรอครับ <laughs> พ่อลงได้ไหมลงเป็นไหม ระวังนะครับ นี่มีกวางด้วยอ่ะ ตัวต่อไปตัวอะไรครับเนี่ย อุ้ยอันนี้คืออูรังอูตังพี่พอส พี่พอสดูตัวจริงมันดิ มันเล่นอะไรอยู่คะไปดูปะปะปะ
มันเล่นล่มอยู่
ไหนดูสิ
มันเล่นล่มอยู่
อุ้ย มันหักล้อมเป็นชิ้นๆเลยอ่ะ อุ้ยดูสิดูสิดูสิ ไหนพอสลิงร้องไง <laughs> ใช่เหรอ พี่เบมข้างในอ่ะมีสิงโตด้วยนะ
มีไหมไปดูไหมครับ
แล้วมีเสือด้วยนะเสือขาวนะมียีราฟด้วยนะ
เสือ เสือ
ไปให้อาหารยีราฟไหมคะ
ไปไหมครับ
ไหนยีราฟกินอันนี้ไหมกินแครอทใช่ไหม
ไป กินไหมครับ
กินแครอทนะ
กิน
เดี๋ยวเชิญเชิญเดิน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  ครับครับเราไม่เข้าไปในกรงสัตว์นะครับ อ๋อลิง ตรงนี้เป็นเสือพูม่านะครับอยู่ตรงไหนล่ะ ไหนอ่ะอ๋อนั่นไงเจอแล้วอุ้ย นั่นไงนั่นไงเห็นไหมเห็นไหมเสืออยู่ตรงนั้นนะครับ พอด มาเร็วๆ พอดไปเอาละขาให้วิกกี้เหรอลูก
รู้จักกันไหมเนี่ยเดินจูงมือกันไปเนี่ย
พี่เฟียสพี่เฟียสดูสิ โฟครับ มาดูสิงโตเร็ว
เห็นแล้ว
เห็นไหม เฮ้ยสิงโตมันนอนอยู่นั่นน่ะ โอ้เห็นไหมครับ อุ้ยเขานอนกอดกันเลยอะครับ พอเห็นไหมครับ
ไหน
สิงโตน่ารักจังเลยอะ
เป็นแฟนกันเหรอ
เขาเป็นแฟนกันพี่เฟียตามมานี่แล้วมาม่าจะพาไปผจญภัยในไดโนเสาร์กันตามมาเลยตามมาเลยว้าว อะไรอ่ะ หุย ข้างในมีอะไรครับ
อะไรอะคะมา
เป็นบ้านเห็ดเหรอครับพี่เฟียสระวังนะ โอ้ เดินกลับเฉยเลยอ่ะออกมาเร็วออกมาออกมา ออกมาเร็วออกมาออกมา ว้าวโอ้ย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  ปลาปลาปลาอ๋อตรงนี้มีปลาด้วย ปลา โอ้มีปลาคาร์ฟด้วยนะครับ
ปลา
ปลาเดี๋ยวไปให้อาหารนกปลา ตัวนี้เป็นตัวอะไรอะครับ โอ้นี่อีกัวน่านะครับ
หัวหน้า
พี่พ่อเห็นอีกัวน่าไหมครับ ตัวนี้เป็นตัวอะไรอะครับ พี่พ่อเต่า
เต่า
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 นี่ก็เต่าเต่าตัวเล็กมากกว่า
ไหนดูสิครับ
แฮม
เต่าตัวเล็ก
หนูแฮมสเตอร์
ตัวนี้ล่ะตัวนี้ตัวอะไรพี่พ่อดูตัวนี้น่ารักจังเลยพอด
หนูแฮมสเตอร์
หนูแฮมสเตอร์ดูที่ดูที่ดูที่ ป้าป้าเดี๋ยวเราเข้าไปให้อาหารนกกันปลาพี่เฟียสเดินเข้ามา ดูนะโป๊กโป๊ก โป๊กทำอย่างนี้นะเรายื่นมือไว้นะ เดี๋ยวมันจะมาหาเกาะมือเลยนะ จิ๊ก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 ดูดูดูตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่นะ นั่นไงมาแล้ว แบมือ ใช่ ไม่เจ็บเลยก็เหมือนบ้านเฮียกรไง เห็นไหมครับ
พี่เฟรมแบมือไว้อย่างงี้
อ่าพี่พี่เปรมก็จะให้บ้างนะครับ
พี่เฟรมรอน้องกินก่อน โอเค
อ่าให้พอด้วยให้พอด้วย
โอเค
เขาจะจับหัวมันเลยนะ
จะ
จับ
แม่
จับจับแบมือแบมือ
แบมือรอสักพัก
จิ๊บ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 มันไต่มาม้ามาแล้วเฟียส ให้เขากินมาหม่ำว้ายไปแล้วไปไหนอะอู้เขาบินแล้วครับ อู้อู้ เฮ้ย อู้ อู้ มันบินไปพร้อมกันเลยเห็นไหม มันไม่อยากให้เกาะมืออะครับ มาแล้วมาแล้วแล้วแล้วมาแล้วมา นี่ไงพี่โฟงมาแล้วครับ น่ารักไหมครับ
มาคามดครับ
ดูสิ เห็นไหม
ป้ามันมาสองตัวแล้ว
อ่ะมิกกี้มิกกี้ อะไรแล้วแล้วแล้วอันนี้เราแบบเราสูงสูงเลย อะไรแล้ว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  นี่ใครอ่ะป๊าป๊ามีลูกสาวแล้วนะมีน้องสาวไหมเนี่ยเฟียสเฟียสสนใจแบบเลนะคะ
หัวร้านเหมือนเฟียสเลย หัวร้านเหมือนเฟียสเลย
เอาแบ่งน้องไว้
เออแบ่งน้องเอาแบ่งน้อง
แบ่งน้องกิน
แบ่งน้อง
แบ่งน้องกินมามัม มามัมเอาน้องไม่กินอ่ะเฮียกินเองนะ อ่ะ
น้องเฟียดู
พี่โอมเหนื่อยยังครับ
ยิ้มหวานแล้ว ยิ้มหวาน ยิ้มหวานหน่อย
เริ่มง่วงแล้วอ่ะโอ้มีบ้านต้นไม้ด้วยพี่เฟียส พี่เฟียสดูดิบ้านต้นไม้เฟียสครับดูฮิปโปเหรอ เฟียส ไม่ใช่ไดโนเสาร์แล้วนะ โอ้ โห โอ้ มันโผล่หน้ามาแล้วเฟียส นะ นะ แครอทแครอท
เออ
เอาแครอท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 
ลิ้นมันดำอ่ะ
มันลิ้นมันยาวนะพี่เฟียสได้เลย โอ้ <laughs> พี่เฟียสชอบมากอ่ะ แครอท ว้าว <laughs> อ่ะพอให้อ่ะ อ่า งั้นลงมาพี่ฟอสพี่เฟียสมา เอาพี่เฟียสเอาให้เขาสิลูก โอ้
ไม่ยังไม่จบใช่ไหมอ่ะ
โอ้ยเขาจับหมดเลย <laughs> สองคนนั้นเขาเล่นกันนะครับ โอ้ดูดียีราฟ เพราะเขาไม่กินใบไม้นะครับ <laughs> พอพอระวังมันแลบลิ้นใส่หัวพอนะ โหมันแลบลิ้นใส่หัวพอแล้วนะ อืมโฟกอะ จับจับจับได้จับได้ พี่เฟียสพี่เฟียสให้ไหม